จังหวัดชัยภูมิตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณใจกลางของประเทศ มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดจุดเก้าแปด ล้านไร่ เป็นพื้นที่การเกษตร สามจุดสี่สี่ ล้านไร่ ประชากรทั้งหมด หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านรายคิดเป็น สามจุดแปดเจ็ด แสนครัวเรือน พืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญได้แก่ข้าวมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านไร่ มันสำปะหลังมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด เจ็ดจุดเก้าสาม ล้านไร่ และอ้อยมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด ห้าจุดหกหนึ่ง ล้านไร่ นอกจากนี้ยังมีการปลูกพืชผักและไม้ผลต่างๆ เช่น มะม่วง สับปะรด มะขาม ส้มโอ กล้วยหอมทอง ทุเรียนและกาแฟ โดยจังหวัดชัยภูมิได้มีการส่งเสริม และพัฒนาการเกษตร ให้เป็นเกษตรสมัยใหม่ โดยใช้พลังงานทดแทนคือระบบโซลาร์เซลล์ในการลดการใช้ไฟฟ้าหรือน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อเป็นการลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายแต่ได้ผลผลิตมากเน้นความเป็นธรรมชาติให้มากขึ้น แต่เกษตรกรประสบปัญหาการขาดความรู้และทักษะการซ่อมแซมบำรุงรักษาระบบโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรด้วยตัวเอง โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานชัยภูมิ ได้เข้ามาดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรในรูปแบบการฝึกอบรมการติดตั้ง และบำรุงรักษาระบบโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตร เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้เกี่ยวกับการติดตั้ง และบำรุงรักษาระบบโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตร ให้เกษตรกรสามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวัน สามารถพึ่งพาตนเองได้ลดค่าใช้จ่ายของครอบครัว ได้สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว